สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูต้นไม้ในสวนนะคะ อันนี้กวักแคะนะคะเพื่อนๆ อันนี้ตระกูลแคะนะคะ กวักแคะนี่ก็ได้มาจาก ของพี่สาวนะคะ เขาเอามาเลี้ยงไว้เป็นสีชมพูเป็นพุ่มสวยมากนะคะเพื่อนๆ แล้วอันนี้ก็จะเป็น เงินไหลมาแคะนะคะ เงินไหลมาแคะ แยกไว้ก็ เขาไม่ได้โดนแดดนะคะ เขาก็เลยไม่โตไม่ พุ่มยังไม่แตก ถ้าเขาโดนแดดเยอะๆ เขาก็จะแตกพุ่มเป็นกอสวยงามมากนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น นารายณ์เรืองภพนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ฮกหลงนะคะ นารายณ์เรืองภพ แยกหน่อไว้ หลายกระถางเลยค่ะ พามาชมสวนนะคะ ไม้ดอกเราก็มีนะคะ นี่ นะคะ กรคาบแก้วกำลังจะมีดอกนะคะ ไม้ดอกไม้ใบนะคะ มีสารพัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ใครที่ว่า ปลูกบ้านใหม่ก็ เอาใบนี้ขึ้นเป็นไม้มงคลนะคะ ขึ้น เขาเรียกอะไรอ่ะ ขึ้นเป็นเสาเอกเสาโทได้นะคะ ใบเงินใบทอง อันนี้ใบทอง อันนี้น่าจะเป็น ใบเงินนะคะ หรือใบนาคเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ มันมีหลายชนิดนะคะ ใบเงินใบทองใบนาค เป็นไม้มงคลนะคะ ไม่ใช่ ออกมาแล้วเป็นเงินเป็นทองนะคะ <laughs> เพื่อนๆ เขาเอาไว้ใช้สำหรับ มีงานมงคลยกบ้าน ขึ้นบ้านใหม่นี่นะคะ ยกเสาเอกเสาโทนะคะ แล้วก็ ทุกบ้านต้องทำเนาะ ก็จะเอาใบไม้มีใบเงินใบทองขึ้นด้วยนะคะ ก็ไม่เข้าใจอธิบายนะคะ ตอนที่ยกบ้านก็มันก็มีนะคะ คนเก่าคนแก่โบราณเขาก็ จะไปหาใบเงินใบทองมานะคะ อย่างละ9ใบนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆยกบ้านใหม่อะไรใหม่นี่เพื่อนๆก็ต้องมี ใบเงินใบทองใบนาคนะคะได้ทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นออกสีม่วงๆนะคะ ไม่รู้ใบอะไรนะคะ หรือจะเป็นใบนาคนะคะ ลายใบก็สวยดีนะคะ ก็ปลูกไว้ดู สวยๆงามๆ อันนี้ก็เป็น สาบเสือด่างนะคะเพื่อนๆ สาบเสือด่างกินได้นะคะ กินได้กินได้กินได้กับ ลาบเลือดนะคะ หอมกลิ่นหอม สาบเสือด่างนะคะ หอมมากค่ะ เพื่อนๆต้นนี้ที่เราแยกมานี่คือเพี้ยแกบเล่นงานอีกแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น รวยรายวันนะคะ เพี้ยแกบเริ่มมาอีกแล้วนะคะเนี่ยตัวเล็กๆเล็กๆเต็มเลยนะคะเนี่ยอยู่ในก้านอยู่ในใบนะคะ เริ่มมารบกวนแล้ว ไอ้ที่เป็นขาวๆนี่เราก็จะใช้ ยาเบื่อปูหยอดนะคะ มันอาจจะอยู่ในดินเนาะ แล้วมันก็เริ่มขึ้นมาต้นไม้ต้นอะไรนะคะเนี่ย ค่ะ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้เพื่อนๆต้องรีบกำจัดเลยนะคะไม่งั้นต้นไม้เรา ตายแน่นอนเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะมันจะอยู่ในกาบอย่างนี้นะคะเนี่ย อันนี้ก็ฉีดยาก็ต้องแยกไว้ต่างหากนะคะ ฉีดยาไว้แล้ว เอ้ยหยุดฉีดยาไม่ได้เลยนะคะ เพี้ยแกบก็ มาทันทีเลย นี่ก็จะเป็นสวนบอนสีนะคะ ดูปีกกินนารีนะคะเพื่อนๆสวยงามมากนะคะปีกกินนารี ใบใหญ่แล้วนะคะต้นใหญ่แล้วนะคะ ก็เลี้ยงมาได้ยังไม่ทันถึงปีนะคะก็แตกหน่อแล้วนะคะ เริ่มจะเป็นฟอร์มกอแล้วนะคะ ก็ประมาณ 3 เดือนนะคะเลี้ยงมาประมาณ3 เดือนนะคะปีกกินนารี แตกกอแล้วนะคะ สวยงามมากนะคะปีกกินนารี ใบเขาจะแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ ก้านก็จะหนา ทรงต้นก็จะสูงนะคะสูง สูงมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หนุมานขัดสมาธินะคะ หนุมานขัดสมาธิ ก็ เลี้ยงบอนนอกตู้นะคะ ใบเขาก็จะไม่ค่อยสดแล้วก็เขาก็จะไม่ค่อยโดนแดดด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ จะโดนแดดช่วงเช้านิดเดียวนะคะ แล้วก็ ช่วงตอนเที่ยงนะคะ โดนตอนเที่ยงแล้วตอนบ่ายเขาก็ล่มนะคะ ตรงนี้ ไม่ได้โดนแดดเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ